พาทุกคนไปกิน mango มะม่วงนะคะ เป็นสวนเล็กๆของคุณหนูดาวเองนะคะข้อสอยยังไงคะต่อยตีเลยใช่ไหมคะ
ตีเลย
โอ้ทุบแบบนี้เหรอคะ อันนี้เป็นสวนของเราเองใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะใช่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งดาวนะคะ เป็นรถเปิดประทุนพร้อมกับคนขับรถนะคะ ทุกคนค่ะ สตาร์ทเลยค่ะ สตาร์ทมือด้วยนะคะ สตาร์ทมือด้วยค่ะ อันนี้ทางไปสวนของเราเองนะคะทุกคน ว้าว it's น้องวัว ว้าว hello hello น้อง hello ถึงแล้วถึงแล้วนี่สวนถึงแล้ว อันนี้เป็นระบบเปิดอัตโนมัตินะคะ เป็นระบบเปิดสวนอัตโนมัตินะคะบริการเปิดสวนค่ะ บริการเปิดสวนค่ะคือคันห่มก็คือเอาไปขายนะคะ
มาก
คือ
เลย
เปิดอัตโนมัติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องหมานะคะหมาเลี้ยงไว้นะคะไล่หมาให้หน่อยค่ะ
ฮะ หลง
โอ้ยลง
ปักลงไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนมะม่วงของเรานะคะทุกคนไปค่ะ
ไป ไปประมวง
โอ้ไม่ได้มานานแล้วค่ะ
อยากไปทางนี้อยากไปทางนี้
ทางไหนคะ
นี่อยากไปหัน
อุ้ยมี buffalo ด้วยค่ะมี buffalo hello hello is okay เตรียมอาวุธค่ะ
ถ้ามาหากินที่กินอะไรก็ได้
แล้วก็ได้อาวุธด้วยนะคะอุ้ย it's so hot ทุกคนใกล้มาถึงสวนเราแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่ก็จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวของดาวเองนะคะ ของคุณหนูเองนะคะสระยังใหญ่มากเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นต้นมะม่วงแล้วนะคะพ่อพี่เลี้ยงร่มไม่ถูกคุณหนูเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนมะม่วงของเรานะคะ ทุกคนไปค่ะทุกคนโอ้ย ทุกคนมะม่วงเต็มเลยค่ะ ทุกคน มะม่วงเต็มเลยค่ะพ่อพี่เลี้ยง
เออมะม่วงเยอะแยะเลย
โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะทุกคน
อืม
อันนี้มะม่วงสดๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้หล่นร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ มันสุกค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะช่วยเก็บนะคะ
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะพ่อพี่เลี้ยง ขอสักหนึ่งลูกหน่อยค่ะพ่อพี่เลี้ยงค่ะ กินยังไงคะพ่อพี่เลี้ยงทุบเลยนะคะ กินยังไงคะ
มันดีไปแล้วนี่
คนขับรถค่ะ วิธีการกินกินยังไงคะ
มา
กินเลย
วางก่อนครับฝากถือน้ำพริกหน่อยค่ะ
โอ้ยเราก็มีน้ำพริกมาด้วยนะคะ ระวังมันย้อนสายตานะคะ
ว้ายมันจะเยอะใส่ตาจริงๆอะค่ะ
วิธีการกินโอ้ทุบแบบนี้เหรอคะ
จ้า
โอ้คุณพี่จะกินยัง
แล้วก็แกะ
บ้าน
ไงคะแล้วก็แ
เราก็แกะเอาก่อน
เลย
กะออกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อันนี้เราเอาน้ำพริกมาด้วยนะคะ กินสดๆจากต้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นแบบสวนเล็กๆของเราประมาณกี่ไร่คะ
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสวนของเราเองใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะใช่นะคะ <laughs> ส่วนของเราอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อสวนของเราไปแล้วเข้าผิดต้นเหรอคะ
ไม่ขออนุญาตเขาแล้ว
อ๋อขออนุญาตกันแล้วขอกินมะม่วงหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขออนุญาตแล้วนะคะ
น่าใช่แล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็พ่อพี่เลี้ยงก็ไปเก็บพ่อพี่เลี้ยงขาของเขาไหมคะพ่อพี่เลี้ยงพ่อพี่เลี้ยงขาของเขาไหมคะ
ของเขา ของเขา
ของเขาไม่ใช่ของเรา
ของเขา
ของเขาเลย
แล้วกินยังไงคะสอนคุณหนูกินหน่อยค่ะ วิธีการกินค่ะ
คุณหนูต้องแกะอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็หาตอนมัน
อ๋อหาตอนอันนี้แจ่วอะไรคะน้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกปลาร้าค่ะ
อ๋อน้ำพริกปลาร้าค่ะ ทุกคนค่ะ
ใส่หัวหอมบ้านเรา
ใส่หัวหอมโอ้โห
กินอย่างนี้เลยนะคะ
กินแบบนี้เลยใช่ไหมคะอุ้ย เป็นยังไงคะ
อร่อยมาก
แซ่บไหมคะ
แซ่บเวอร์
ขอคุณหนูลองกินหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงสดๆจากต้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มาอุ้ยน่ากินมากทุกคน อุ้ย yummy delicious อร่อยมากแซ่บหลายพ่อพี่เลี้ยง อร่อยมากพ่อพี่เลี้ยงค่ะพ่อพี่เลี้ยงลองกินดูค่ะพ่อพี่เลี้ยงพ่อพี่เลี้ยงค่ะมาลองกินค่ะ ช่วยถือถ้วยให้คุณหนูหน่อยค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะพ่อเลี้ยงถือมะม่วงให้หน่อยค่ะพ่อพี่เลี้ยงขอบคุณค่ะ มาค่ะทุกคน
มาดูใกล้ๆ
อันนี้เป็นปลาร้านะคะ ทุกคนค่ะ คุณหนูกินถูกไหมคะพ่อพี่เลี้ยงต้องทำยังไงคะ
กินถูกกินถูก
ทำแบบนี้ฉีกอย่างนี้เหรอคะพ่อพี่เลี้ยง
ฉีก ฉีกแล้วกินตอนมันเลย
อ๋อกินต่อนเลยใช่ไหมคะพ่อเลี้ยง
ใช่
ขอพ่อเลี้ยงชิมให้ดูหน่อยค่ะ อร่อยไหมคะพ่อพี่เลี้ยง
อร่อย
อุ้ยแซ่บไหมคะ
แซ่บ
อุ้ยอันนี้ปลาอะไรคะพ่อพี่เลี้ยงนี่ค่ะทุกคนเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะ
แซ่บหลาย อืมกิน
แล้วก็กินมะม่วงตามนะคะ แซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะ
อืม
กินเสร็จแล้วล้างปากด้วยค่ะ
อ๋อมีมะม่วงล้างปากด้วย thank you thank you ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสุกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เป็นแบบสุกนะคะ แกะถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กินเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
นี่ค่ะอุ้ยอันนี้จากต้นเลยนะคะ กินใต้ต้นเลย สดกว่านี้ก็กินบนต้นแล้วล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ มันเลิศมากเลยค่ะเพราะพี่เลี้ยงอร่อยมาก
อืม
So yummy อ๋อ อร่อยมาก มีเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ อันนี้เป็นต้นเล็กๆของเรานะคะนี่ แล้วก็พ่อพี่เลี้ยงวางก็ได้ค่ะพ่อพี่เลี้ยงค่ะพ่อพี่เลี้ยงค่ะช่วยสอยให้คุณหนูหน่อยได้ไหมคะสัก 4-5 ลูกกลับบ้านนะคะพ่อพี่เลี้ยงค่ะ
อ่ะค่ะพี่เลี้ยงอ่ะ ไม้
เขาสอยยังไงคะพ่อพี่เลี้ยง
เลยตีเลย
ต่อยตีเลยใช่ไหมคะพ่อพี่เลี้ยงดิตีอันนี้เหรอคะพ่อพี่เลี้ยง
ตีมะม่วง
ตีมะม่วงไม่ใช่ตีคน
อ๋อตีมะม่วง
อยู่ไหนเนาะกินหน่อย
อันนี้เหิมไหมคะพ่อพี่เลี้ยง
เออ
เก็บค่ะพ่อพี่เลี้ยงเก็บเลยค่ะพ่อพี่เลี้ยง เก็บเลยค่ะพ่อพี่เลี้ยงเก็บเลยค่ะ
รีบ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 
สดๆจากต้นเลยค่ะ
รีบรีบ
รีบๆค่ะพ่อพี่เลี้ยง
รีบรีบ
โอ้ยมะม่วง it's so many so many เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ
เขา
พอหรือยังคะพ่อพี่เลี้ยง
พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหมคะอันนี้เราจะ
ใช่
go home เลยไหมคะ
โกหกกลับบ้านเรา
go home ใช่ไหมคะพ่อพี่เลี้ยง โอ้ยอากาศวันนี้ it's so hot today is so hot มากเลยค่ะทุกคนค่ะร้อนมาก it's all เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ ทุกคนค่ะอากาศคล้ายๆฝนจะตกเลย ร้อนมากเอ้ย thank you ขอบคุณค่ะพ่อพี่เลี้ยง มีการดูแลดีมากเลยค่ะพ่อพี่เลี้ยง thank you thank you so much love you สวยหรือยังคะ
สวยแล้ว
สวยหรือยังคะ
หมดแล้ว
อุ้ย thank you มากๆเลยค่ะ
ทาลิป
อะไรคะพ่อพี่เลี้ยง
ทาลิปสติกหน่อย
อ๋อเติมปากให้ด้วยทาลิปสติกด้วยค่ะ
เริ่ม
อันนี้
ลิปอะไรคะ
ลิปดาวเฟนเวอร์
ลิปดาวฟินเนอร์
อันนี้ใช่ไหม
พอละ
สวยหรือยังคะ
สวยแล้ว
สวยหรือยังคะทุกคนคะคุณหนูวันนี้เอ้ยคุณพี่ขับรถสวยไหมคะวันนี้
สวยแล้ว สวยสวยแล้วค่ะ
สวยค่ะขนาดมาเก็บมะม่วงปากก็ยังสวยนะคะ เพราะว่าคุณหนูใช้ลิปฟินเวอร์นะคะ นี่แท่งละ159 บาทนะคะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น 2 แท่ง 2 ฟรีค่ะ มาเก็บมะม่วงปากก็ยังสวยนะคะ ทุกคนค่ะ คุณพ่อพี่เลี้ยงพอหรือยังคะ
พอแล้ว
กลับหรือยังคะพ่อพี่เลี้ยงคะ
ได้
ไปค่ะ Go home go home go home let's go let's go พ่อพี่เลี้ยง อันนี้สวนของใครคะ
ไม่ใช่ของเรา
ของใครคะเขาไม่ว่าหรอคะ
ไม่ว่า
เพราะเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ไหม
พ่อพี่เลี้ยง3 2 1 let's go ค่ะ let's go ค่ะพ่อพี่เลี้ยงเฮ้ยพ่อพี่เลี้ยงเป็นอะไรคะพ่อพี่เลี้ยง
คันปาก
เป็นอะไรอ่ะ
ยางกัดปาก ยางมะม่วงกัดปาก
ยังมะม่วงกัดปากสวยแล้วค่ะทุกคนนี่แหละค่ะกินของเขาไปค่ะพ่อพี่เลี้ยงเดี๋ยวเข้ามาพ่อพี่เลี้ยงวิ่งค่ะ วิ่งวิ่ง
เราเรียนบินบ่ได้แล้ว
อุ้ยเราได้มะม่วงกลับไปเยอะเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ลูกสวยมาก อันนี้มะม่วงจากต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงไข่นะคะ ซึ่งเป็นสวนของใครคะพ่อพี่เลี้ยง
สวน ของเขาเอง
ของเขาไม่ใช่ของเรา
เขาจะว่าไหมคะพ่อพี่เลี้ยง
เขาไม่รู้
ไม่ว่าหรอก
เพราะอะไรคะ
ขออนุญาตเขาแล้ว
อ๋อไปค่ะพ่อพี่เลี้ยงใส่หมวกเลยนะคะวันนี้หมวกไม่ต้องใส่หัวค่ะ ใส่มะม่วงค่ะวันนี้ค่ะ เอาหมวกมาเพื่อประโยชน์ล้วนๆค่ะพ่อพี่เลี้ยงคุณหนูไม่รอนะคะคุณหนูรอคุณหนูด้วยค่ะ
พี่ได้แค่นี้ก็ดูละ
พอไปเลี้ยงกลางไม่ได้แล้ว
โอ้ยพ่อพี่เลี้ยงก็ได้เต็มเลยคุณหนูก็ได้เต็มเลยค่ะ กลับเลยใช่ไหมคะพ่อพี่เลี้ยง
กลับได้
แล้วร่มไม่กางเหรอคะพ่อพี่เลี้ยง
กลางไม่ได้
กางทำไมคะพ่อพี่เลี้ยง
ไม่มี
ไม่มีมือถือไง
คนขับรถพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไปค่ะ สตาร์ทเลยค่ะ Let's go กลับบ้านเรากันค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย พ่อพี่เลี้ยงบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ถึงแล้ว My Home ถึงแล้วบ้านของเราค่ะ มีบริการมารอด้วยนะคะ ว้าว
รถก็ติดแอร์ด้วยตีบัลลังก์รถนะ อีจะไหนเปิดประทุนเมื่อหลายล้านด้วยนี่